ปัดนี้วันที่21มิถุนายนพุทธศัการาช2568เป็นวันที่52ที่ข้าพเจ้าในนุพลุจันร์คอยขอถวายเสียงสวดสารยายพระตูตพระผริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาเดชภูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทงตั้งมั่นมีสติเรียนึกได้มีสมาธิจดจ่อเนีกกาา่ยกะละพยัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ ที่หนึ่งบทกาบพระรัตนตรัยอรังสมะสมโดพระวะพุทธธรรมพระกังตังพิวาเทมิสวะคัตโตพระกัตาธรรมมตมังเนมัสซามีตุปฏิปันโนพระกัตโตท้าวกะทั้งโคทั้งขังนัมามีบทที่สองบทบูชาพระเเพรีพินาตอรังสมะธมุตโตสุจิรังปรินิพุตโตผู้เนหิตาละมาโนธานิปะระมีหิจัทิสติยาวะชีวัอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสารังคัตโตกูเชมิรัตนัตตยัง ัมมังจะรามีโสตินาปุริสามบทสวดจุมนุ่มเทวดาสัมมันตาจักรวาลเลยสวดตลากาจันตุเวตาทวดาตัดมังมุนีราชัสัสุนันตุตะกาม,าากกม,มูกระาากรังตะเกกเมจุลุเปกิดิสิกราตเตจันติเขวิมันิทีเปรตเตจักามิตะลวนนาคาหานิเกิหัวตุมิเกเต ปุมาใจยังตวเตว่าจะรัตรอวิกเมีะกันต้องาัาดิตันพาฒนิเก่ยงมุนีวานาวจนนทา่าตอมิตนันตุธรรมตวรการุยมตันตาธรรมตวนาการุยยามตันตาธรรมตวนาการุยยมตันตาบทที่สี่บทสวดปุปพากน้มการนโมตัตสะพะระวโตระโตสมมาสมุทัสสะนโมตัตสะพะรวโตระโตสมมาสมุทัสสนัตะพะระวตรโตสมมาสมุทัสสะ buat dia waktu tuai terlalu nak kompat aku tang terlalu nak cari mitamang terlalu nak cari mitang terlalu nak cari mitu tiang pi aku tang terlalu nak cari mitu tiang pi amang terlalu nak cari mitu tiang pi nak kang terlalu nak cari mitat tiang pi aku tang terlalu nak cari mitat tiang pi amang terlalu nak cari mitat tiang pi nak kang terlalu nak cari บทที่หกบทสวดตัจจคิริยาการานติเมธลรนังอัญจังพุตโอมีสะลนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุตุตภะทานะติมีสละนังอัญจังธรรมโมมีสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุตุตภะทานะติมีสละนังอัญจังสังคุเมีสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุตุตภะทานะบทที่เจ็ดบทสวดสิรตนะปะกา านามคาถาพุทธังนะ่นเมรัตนพูตตาดีสัจตังธรรมนั่นเมรัตนภูตตาวิสุทสารังสังครังนัมเมรัตนภูตวสุทธสรตชิทิเตตังนัเมปะนัเมะติทัตตังตระนัตตา่ตาวัาง สัมมาสมาสติสัตว์สุวิเศษพูตังอัญโยยายุตะาพุนะโยคะวะสัพปะวัตังอัสสะภูมิตะคำหิปิตะเสวะยะถาตทิทันเตเอกังวินา ัททิตตเลสะมะสัมเวนะโลกเกจะกะอาจิตติเจจัปาตุปังคัมภีรายาวิสัยังอาติสุสังทักังวินยูหิปันธิตา sang hi vi sang giáp lu quang lu hi kê hi cả yang tu tu vi tăng khu na tayana ye wa sanataya วิสุตตวิสุตตัมปิสามูปะสตงังนามาสิสุตาปะสสะทะา,านังปุญญติกานามะสม,มุตตะมะปุญญาภูมังทุกขาปมุนจะนามุกกะตะ tanang năng ta ta năng u a e tu pa la mang a pi u sa ne yang ni pa na ta a ki ni ya yu lo พนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตตุสะเลหุปะเสวันนียังปาเนหิจัปิสะกอนังขมมะนิยะเมวะตัสสมาหิตังตะระอัณังตะระนังขัมหัส เราตินที่วางคณนะเนสุนามัสมานาอูเชมะจะัดเอจัตตังตุปัสสันอาจิตตตัตตาุปาริจจลิยาสัทราตาจะุณเยนาตัตะสุกเตนะสุขิขเขอเวโมเตเชนะ ตัตตาจะปะทาปิลุวัน,นิโหตุโยเจธาธรรม,มาวินามปิปะมานาปุตโรกปุตตะลาปิสามโยนิยะโตโสุโพชังตโสวนิสะยะจะกายะอยัมปิโหตุวัตถุตระ เยปะลิจิตโตสุปปสาธะกาโรบทที่แปดบทส่วนน้ำมากาลสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปากัสโตตามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจะยันตุ เปอาเปเปเกมังขันนะตังพินิยังพูดทังว่ารังตังติลัานามามิโลกัสสนาผันจาวินายากาันจะอันเตชะตาเตชะยะสิทิหนตุสัพันตะลายาจาวินาสัมมิตุธรรมโมทะโยทะ,โยทะโชโยวิ ยะตัสสะตัดปตพัพเสสิโลกัส,สาวาสุทิมังคังนิยานิโกธรรมะทารัตสะทาลีสาตาวะโหสัมสิกะโลสุจินโนธรรม,มังวารันตังศิละาสาะมามิโมหัป,ปะทารังอุป,ปัสสันตัทธัง ปันเตชาตเตชยาสิทธ,ธิุหตุกับปันตาลายาจะาวินาสเวนตุตธรรมมาเสนาสุขตาทุกโ,โยโลกัสตาปูปะกิเลชะเชตาสันโตตัตยังสันตินิโยชะโกจะ สวากาตธรรมบังวิที่ตังกัลโรติตังกัางวิรันตังศิลาศานามิพุทธานุพุทธังสามาศิลที่ถิ่นตันฑ์เชสาติเชยะสิทธิโหนตุตพันตลายาจะพิณาสเมนตุบทที่ก้าวบทส่วนนโมกาละอัตตะกะคาถาอนโมอรหตุสมมาสมุจจะไม่เหติโน นโมอุตตมาธรรมมสะสวะขาตัสเศวะเศนิทะนโมมหาสังขสาเิวิสุทธาสีราชติโนนโมโหมาตาลาตัสสะรัตนัตตยัสะสะสาธุกัง นโมโหมาการตัสสะตัสสะวัตถุตัสสะเปนนโมกาะปะพาเวนะวิชันสันตุปตะวานนโมกาลานุพาเวนะสุวัติหุตุตับพะทานโมกาลัสสะเตเสนะวิธิวิจิมหิโหมิเจตวา